ผมเป็นนักเดินทาง การเดินทางของผมแต่ละครั้ง ทำให้ผมได้เรียนรู้ถึงความหลากหลายของผู้คนและธรรมชาติ ผมเป็นคนอีสานครับ ชีวิตในวัยเด็กของผม มีความผูกพันใกล้ชิดกับธรรมชาติ การดำรงชีพที่ต้องพึ่งพาอาศัยป่า โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง ผมชอบเข้าป่าเพื่อเสาะแสวงหาของป่ามาประกอบอาหาร โดยเฉพาะไข่มดแดง มดแดงเป็นแมลงตัวเล็กๆที่ชอบทำรังอยู่บนต้นไม้ โดยการใช้ใยถักทอห่อใบไม้ทำรัง ตัวมดแดงเองโดยธรรมชาติ เป็นหนึ่งในระบบนิเวศที่เป็นตัวช่วยในการย่อยสลาย ในเชิงการเกษตรแล้ว มดแดงเป็นหนึ่งในตัวช่วยในการกำจัดศัตรูพืชจำพวกเพลี้ยและแมลงตัวเล็กๆต่างๆ ในช่วงฤดูวางไข่ ผู้คนทางภาคอีสานและภาคเหนือ
แล้วมันมีแม่เพิ่มมันสองตัว
รู้จักการนำไข่มดแดงมาประกอบเป็นอาหาร ไข่มดแดงเป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมในวงกว้าง จึงมีมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับผู้คนในหลากหลายชุมชน แม่ค้าคนนี้บอกว่าในช่วงต้นฤดูที่ไข่มดแดงมีราคาแพง สามารถสร้างรายได้ถึงกิโลละ 500 บาท
มีอากาศเข้า
เจ้ามดแดงตัวเล็กๆนี้ นอกจากจะช่วยในการรักษาระบบนิเวศ การนำไข่มดแดงมาประกอบเป็นอาหาร และสร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้ว มดแดงถือเป็นแมลงมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งที่สามารถทำนายเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศได้ ซึ่งในปีนี้พี่สาวผมบอกว่า มดแดงทำรังต่ำ น่าจะมีลมพายุที่รุนแรง ให้พวกเราเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัตินี้ให้ดี สำหรับผม สิ่งเล็กๆในสภาพแวดล้อมอย่างมดแดงและอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนและธรรมชาติ ล้วนมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน การเคารพในธรรมชาติ และบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน จึงเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันครับ